สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ยังอยู่กันต่อกับพี่โม่นะฮะ ผมติดใจความเร็วของรถคันนี้เหลือเกิน ชมกันต่อนะครับกับ สองหนึ่งศูนย์ เอฟ ขีดหกนะฮะ จาก Sumitomo นะครับ เค สาม วี คันนี้ เร็วเกินต้านฮะ แต่ละอุ้มนี่คือเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันทั้งนั้นเลย ฮีโน่นะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ เอ้ยไม่ใช่ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม นะครับ ปีกนก สองร้อยยี่สิบ มาทีเดียวกันสองคันรวดนะแหมคนขับยังไม่ขึ้นรถเลยนะ เต็มครับ เข้าลายนู้นได้ไหมล็อกกี้ เดี๋ยวไปส่งเขาหน่อย สองร้อยยี่สิบครับ อ่าเอาเอา สองเพลาสักอย่างครับ ไม่ใช่ปัญหานะ อยากเห็นพี่ล็อกนะ เข้าลายนู้นได้ไหม ลายฝั่งนู้นนะครับ สองคันรวดครับผม ดินเหนียวเหนียวหนืดหนืดอย่างนี้ เฮ้พี่ล็อก พี่ล็อกถ้วยก๋วยเตี๋ยว โอ้สะออนน้องแกกดเอากดเอาเลยฮะ สะออนจริงๆคันนี้ เรียบร้อยครับ คนขับยังสูบบุหรี่ไม่หมดนะฮะ เต็มละ โอ้ได้ใจฮะได้ใจคนนี้ ขับฝีมือแล้วก็งานออกนะครับ คือแกขับเป็นนะขับเป็นนะทำงานเป็น ขับได้แล้วก็ทำงานเป็นนะ โอ้โหโอ้โหนี่มันร้อยเก้าห้าจริงไหมเนี่ย บรรยากาศตอนค่ำๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ เดี๋ยวผมให้ดูเวลาดีกว่า แมปโอ้ย แมปเท่าไหร่ฮะหกโมง หกโมงแล้วด้วยจ้าหกโมงแล้วนะครับ ยังทำงานกันอยู่นะฮะ เอาจริงๆเวลาทำงานก็น่าจะเป็นเวลานี้นะเพราะว่ามันไม่ร้อนนะครับ มันไม่ร้อนนะ Sumitomo นี่ถ้าเวลาที่เปิดฝาครอบเครื่องก็เนี่ยท่อไอเสียก็จะออกมาด้วยนะ <laughs> โอ้แป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มเลยอ่ะ มันยังไงวะรถคันนี้ ขอบคุณทางท่านเจ้าของเครื่องจักรนะครับแล้วก็ขอบคุณทางทีมงานด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพอดีว่าแบตโทรศัพท์จะหมดแล้วนะ ขอตัดจบเพียงแค่นี้ละกันกับคันนี้ละกันนะพี่หลงนะ เช็ดดีแล้วป้า พี่เช็ดดีแท้ เป็นยังที่ได้เช็ดดีแท้ มันเหลียวว่าเห็นบ่ เป็นยังที่ได้เช็ดดีแท้สนอก เหลียวมันมันคำแล้วเหลียวว่าเห็นเหรอ โอ้ยขี้ฝุ่นหลายเนาะข้างหน้าเนาะ โอเคโอเค เต็มแล้วนี่ มันตักเร็วครับกี่เหลียว โอ้เต็มเต็มโอเคโอเคลาไปก่อนนะขอบคุณทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ สวัสดีครับ